ตอนนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็ช่วยกันเอาเศษใบไม้นะคะ มากองเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องก่อกองไฟลูกเร็ว นี่จะถูนะคะน้อง เราช่วยกันถูถูถู
จะได้ไหม
จะได้ไหมนะทำไมติดยากจังเลยอะคะพี่ไบเบิ้ล เฮ้ยเริ่มมีควันแล้วค่ะเด็กๆเฮ้ยมีไฟด้วย มีก่อกองไฟแล้ว
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้โห ไบเบิ้ลเบลล่าตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ยทำไมรอบตัวพี่มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยอะลูก
ตรงนั้นก็เห็นเหมือนกับป่าด้วย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอย่าบอกนะว่าเราว่าจะ
แล้ว จะหลงทาง
หลงป่า หลงทางหรือหลงป่า
หลงป่า
เฮ้ยพี่ไบเบิ้ล โทรศัพท์ที่เนี่ยยังมีคลื่นอยู่นะลูกแต่ว่าแบตเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองอะเดี๋ยวมีจะลองโทรหาปีก่อนนะ
ได้ครับ
ฮัลโหล ปะปีเหรอ ตอนเนี้ยมามีกับลูกๆอ่ะหลงทางในป่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะปะปีช่วยมารับเราได้ไหม มาตาม จี พี เอส ในมือถือของมามีก็ได้ เดี๋ยวมามีกับลูกๆอ่ะ จะรออยู่ในนี้นะ รีบๆมานะปะปี เนี่ยไม่รู้ว่าปะปีอ่ะจะเดินทางมาถึงก่อนที่โทรศัพท์หมามีจะแบตหมดหรือเปล่า ตอนเนี้ยเราก็ได้แต่ต้องหาวิธีเอาตัวรอดก่อนที่ปะปีจะเดินทางมาหาเรานะนะคะเด็กๆ ไปเบลล่า เรามาตามหาอะไรที่จะมาต้องมาก่อกองไฟก่อนค่ะ โอ้ย ตอนเนี้ยเราก็ทำได้เพียงแค่ว่าต้องหาที่อยู่แล้วแหละ แถวนี้มีหินหรือว่ามีใบไม้แห้งไหม เดี๋ยวเราต้องก่อกองไฟเราไม่รู้ว่าป๊าปีจะมาหาเราเมื่อไหร่
น้องอาจจะปีนต้นไม้ได้ก็ได้
งั้นน้องอ่ะไปหาใบไม้เศษใบไม้มาก่อกองไฟกันเลยนะ
ค่ะ
ป่าไปช่วยกันหาหมามีก็จะช่วยหาด้วยลูก ป่าพี่เบิ้ลเร็ว ตอนนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็ช่วยกันเอาเศษใบไม้นะคะ มากองเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องก่อกองไฟลูกเร็ว เราไม่รู้ว่าป่าปีจะหาเราเจอตอนกี่โมง เบลล่าคะมามีเอาใบไม้แห้งเลยนะคะ อันนั้นมันยังไม่แห้งค่ะลูก มานี่นี่แห้งมันต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ มามาก่อกองไฟเร็ว อ่า โอ้โห ตอนนี้เราเก็บรวบรวมใบไม้แห้งได้เยอะเลย ต่อไปก็คือก่อกองไฟ เฮ้ย เด็กๆ มามีอ่ะไปหาก้อนหินไม่เจอนะ มีแต่กิ่งไม้ มันสามารถใช้ด้วยกันได้ไหมคะพี่ไบเบิ้ล
ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้ใช่ไหม นี่จะถูนะคะน้อง เราช่วยกันถูถูถู
จะได้ไหม
จะได้ไหมนะทำไมติดยากจังเลยอะคะพี่ไบเบิ้ล เฮ้ยเริ่มมีควันแล้วค่ะเด็กๆเฮ้ยมีไฟด้วย มีก่อกองไฟแล้วทีเนี้ยก่อกองไฟเสร็จแล้วค่ะพี่เบิ้ลพี่เบล เราก็ต้องหาอาหารกินค่ะพี่เบลล่าเราเราในป่าแบบนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนได้อะ
น้องลองปีนต้นไม้ได้ไหมคะ
น้องจะลองปีนต้นไม้เหรอเขาว่าเดี๋ยวก่อนเขาว่าเข้าป่าเราต้องต้องดูผลไม้ตามต้นไม้มันจะมีของกินนะ
น้องจะเห็น มีขาน้องรู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีลองดูก่อนต้นไม้แถวนี้มีของกินไหม อะไรน้อง
ไอติม
ของกินเหรอ เฮ้ยหรือว่าต้นไม้ต้นนี้จะเป็น ต้นไม้สารพัดนึกคะ
ฮะ
พี่เบิ้ลเห็นเหมือนมีไหมตรงเนี้ยไปดูสิลูกไปดูเร็วเมื่อกี้มามีดูว่าเห็นอยู่บนต้นไม้จริงๆเลยด้วย
เห็นครับ
<laughs> พี่บ้านครับมันถุงอะไรอยู่บนต้นไม้อ่ะ
มันถุงไอติมนะครับ
โอ้โหหรือว่าต้นไม้นี่จะเป็นต้นสารพัดนึกอะคะน้องน้องน้องถือก่อนเดี๋ยวมามีจะดูอีกพี่บ้านลองปีนไปข้างบนสิเจออะไรอีกไหม
อาจจะเป็น
มีอะไรอีกไหมเผื่อมีอะไรให้เรากินอีกอะ เฮ้ยพี่บ้านมีเจอถุงนี้มันคืออะไรเอาให้มีหน่อยเฮ้ยพี่ไบเบิ้ลข้างในถุงนี้คืออะไรคะลองลองเอาออกมาให้มามีดู เฮ้ยเด็กๆลองจิ้มแล้วกินดูซิมันใช่ของจริงหรือเปล่าวะลูก
ของจริงอร่อยมาก
ของจริงกินได้ด้วยโอ้โห
พ่อของจริงอร่อยมากครับ
ต้นไม้สารพัดนึกจริงๆโอเคโอเคตอนนี้เราต้องกินอาหารเพื่อที่จะดำรงชีพอยู่ในป่าแห่งนี้เพื่อที่จะรอป่าปีแล้วแหละไปไปเด็กๆนั่งกินนั่งกิน ยังอุ่นๆอยู่เลยอะค่ะ ต้นไม้สารพัดนึกเนี่ยออกลูกเป็นฮอทดอกได้ด้วยนะยี่ห้อ ซี พี ด้วยลูก เราน่าจะต้องเอาปิ้งกับกองไฟของเรา
เห็นแล้วครับ
เอาปิ้งกับกองไฟมันจะได้อุ่นขึ้นอีก โอ้ยกินไปแค่หนึ่งชิ้นนะก็อิ่มเลยอะค่ะอาหารที่นี่อะอิ่มเร็วมากๆเลย เอ๊ะและในถุงเนี้ยคืออะไรอีกล่ะคะเด็ก
น่าจะเป็นไอติมนะครับ
ๆเออดูจากลักษณะถุงแล้วเป็นไอติมอะ เฮ้ยต้นไม้นี่เหมือนรู้ใจพี่เบิ้ลพี่เบลอะ มีไอติมที่พี่เบิ้ลพี่เบลชอบด้วยอะอันนี้ใครสั่ง
มีไอติมไมโลด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ของน้องชอบใช่ไหมอันเนี้ยของพี่เบิ้ลชอบ
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยก็ของมามีชอบ
เฮ้ยเจ๋ง
โอเคเรามาเปิดกินกันเถอะเด็กๆนี่ไอติมน้องเบลค่ะ เนื้อไอติมพี่เบิ้ลค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เรากินอาหารกันแล้วใช่ไหม เราก็ต้องกินของหวาน มาค่ะเด็กๆ อันเนี้ยของมีเลย มีอะใฝ่ฝันอยากกินมาตั้งนานแล้วนะคะ รู้ไหม ไอติมกูลิโก ดูดูแกะดูว่าอลังการขนาดไหน ว้าย มันหลุดค่ะ นี่ อืม มันอร่อยมาก เหมือนเราเข้าเซเว่นไปซื้อเลยอะ ไม่น่าเชื่อว่า เหมือนมีคนเอามาแขวนอยู่ในใต้ต้นไม้สารพัดนึกเลยอะค่ะเด็กๆ อืม อยากลองชิมไหมคะเด็กๆ
ค่ะ
โอ้เป็นไง เป็นไงอะพี่เบิ้ล
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่ชอบละสิ ของชอบหม่ามีเลยแหละ พี่เบิ้ลเอาอีกไหม <laughs> ไม่มีใครชอบ โอเค เดี๋ยวหม่ามีกินคนเดียวก็ได้ เด็กๆคะ นี่ก็นานแล้วนะ ป๊าปียังไม่ติดต่อกลับมาเลยอะค่ะ พี่เบิ้ลพี่เบลทำยังไงดีอะ เอ๊ะ แบตนี้อะก็เหลืออีกแค่สองเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองอะ เดี๋ยวก็จะหมดแล้วอะค่ะน้อง โอ้ย เอายังไงดีอะคะเด็กๆ หรือว่าเราอะจะต้องออกไปเจอป๊าปีตรงข้าง หน้านู่นเลยไหมอะ ไม่ต้องรอป๊าปีติดต่อมาแล้วว่าป๊าปีอาจจะหาเราไม่เจอก็ได้ตาม จี พี เอส นี้อะ เอาไหม เราลองเดินเลาะป่าทางนี้ไปเรื่อยๆไหมคะเด็กๆเนาะ
ค่ะ
เอาไป ไปค่ะ โอ้ยเด็กๆ นี่เราก็เดินกันมาไกลแล้วนะ เด็กๆเหนื่อยกันไหมคะลูก
เหนื่อยครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปพักตรงต้นไม้ต้นนู้นกันลูกไป ไปไป
เฮ้ยเมียครับนั่นรถปีใช่ไหมครับ
ไหนลูกไหน
นั่นไงครับมีนั่นไงใช่ใช่รถมีจริงๆด้วยเรารอดกันแล้วไปไปหาปีกันเถอะเฮียไปกันด้วย
เฮ้ย จริงๆด้วยเด็กๆ ป้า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 ปี๊บมาถึงแล้ว ไปไปกันแล้ว จบกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับละครสั้นเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้พี่เบิ้ลพี่เบล แสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
และ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนในการทำคลิปหน้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
บา
พระเจ้าอวยพรค่ะบาย
ย บาย